ยิ่งนานวันกระแสตอบรับยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับซีรีส์รีเมคอย่าง Princess Hours รักวุ่นวุ่นเจ้าหญิงจอมจุ้นและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ออกอากาศให้ได้ชมกันไปเมื่อค่ำวานนี้สำหรับพิธีกลิ่นนางและช็อตที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับต้องเอาผ้ามาซับเลือดกำเดานั้นก็คือช็อตที่ได้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนขององค์ชายนั่นเองค่ะ ได้เห็นเบื้องหน้ากันไปแล้วใครจะรู้ว่าเบื้องหลังองค์ชายทุ่มเททุ่มนอนขนาดไหนอะไม่เชื่อไปดูค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทุ่มเทถึงขั้นลงไปนอนจริงๆแล้วก็มาถึงเวลาที่พระเอกนางเอกของเราจะต้องลงไปในอ่างที่เต็มไปด้วยกลีบกุหลาบอันแสนสวยงามแต่ใครจะรู้อีกล่ะคะว่าภายใต้กลีบกุหลาบนั้นทั้งคู่ต้องเจอกับอะไรบ้าง
รู้สึกคันๆนะตอนนี้มีกุหลาบด้วยนะฮะ ดูนะเต็มเลย ก็เพิ่งเคยแช่น้ำที่มีดอกกุหลาบ อยู่ด้วยนะฮะ
ยิ่งแช่นานเข้านานเข้าก็ทำให้พระเอกของเราเกิดอาการแบบนี้ละค่ะ และยิ่งนานเข้าก็เริ่มชักจะเกิดสงครามดอกไม้ขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งฉากนี้ค่ะใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างนานเพื่อให้ได้มุมที่สวยที่สุดเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดก็เล่นเอานักแสดงของเราถึงกับหนาวสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ
ดูมือ เหี่ยวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลง
ที่ตอนเนี้ยก็เปิดแอร์ตอนแรกอ่ะไม่ได้เปิดแอร์ตอนนี้ลงน้ำก็ต้องเปิดแอร์
นั่นแหละ ตามนั้นครับ
เรียกว่าความฟินครั้งนี้แลกมาซึ่งความหนาวเย็นสงสัยผู้กำกับจะเห็นว่าไปถ่ายที่ร้อนๆมานานค่ะเลยจัดอุณหภูมิจริง สิบห้า องศาให้ซะเลยค่ะ
ในที่สุดก็ผ่านแล้วครับ หลังจากที่แช่น้ำกันมาหลายชั่วโมงนะครับ ก็ทุกคนเต็มที่มากทั้งทีมงานทั้งนักแสดงนะฮะ ตอนนี้เราก็หนาวมากด้วยนะครับ ถ่ายตั้งแต่แสงอาทิตย์ยังมี ตอนนี้ไม่มีแสงแล้วนะครับ ส่วนนางเอกของเราก็ กำลังดูแลตัวเองอยู่นะฮะอย่าเพิ่งไปกวนเขาเลยเดี๋ยวเขาโป๊ะนะครับ